การกู้หนี้เป็นทุกข์ของคนในโลก
อ๋อ
อย่าไปแปลเป็นว่าให้คนยืมเงินเป็นศัตรูนะ <laughs> ตายเลย พระเจ้าแนะนำไม่ให้สร้างหนี้นะ
อ๋อ
เพราะการสร้างหนี้มันเป็นทุกข์
อ๋อ
บุคคลเมื่อกู้หนี้แล้วย่อมต้องชดใช้ดอกเบี้ย การชดใช้ดอกเบี้ยเป็นทุกข์ของคนในโลกไหมล่ะ ก็แบบว่า ก็มีญาติกันเนี่ยแหละเขาก็ ไปยืมเงินคนหนึ่งนะ โอ้เป็น10 ปีแล้วนะ เขาก็ไม่ได้คืนเลยแต่เขาก็ไม่คิด จะ ไม่คืนนะ คิดจะคืนแต่เขาไม่มีไง
ก็นั่นนะเจ้าค่ะ
เวลาผ่านไปเกือบ20 ปีเขามีเงินขึ้นมาเขาก็เอาไปคืน ไอ้นี่ก็คิดว่าศูนย์แล้ว <laughs> นะพอเอาไปคืนเนี่ยโอ้ต่างคนต่างร้องไห้ นะ
มันทุกข์เจ้าค่ะ
ดังนั้นมันก็ไม่เที่ยงไง นั้นมันก็ไม่แน่ไอ้ที่เราคิดว่าจะไม่มีคืนก็ไม่แน่ บางครั้งก็อาจจะมีคืนเขาก็ได้ ส่วนไอ้คนเนี่ยคอยรับเนี่ย คิดว่าจะได้รับก็อย่าไปคิดเลย ปล่อยสละทิ้งไปจาคะไป
ใช่ นั่นนะคะประมาณนี้นะคะ
ถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าช่วยเหลือไป นะ เราก็ยังอยู่เราก็ยังไม่ตายเอาพอถูไถไปได้ก็อยู่ไปได้มาก็ดีแล้วเราก็สร้างเหตุสมปรารถนา อยากได้เงินคืนก็นั่งสมาธิเจริญปัญญาเอา ตั้งจิตอธิษฐานเอาขอให้เขามีเมตตามาคืนเถิดนะ
ทุกวันค่ะแต่ไม่
อันนี้ต้องอาศัยเมตตาของเขานะ
เจ้าค่ะ
บางทีเขามีแต่เขายังไม่พร้อมจะคืนอย่างเงี้ยนะ